อาจารย์ครับ เห็นบ่ล่ะคลิปไอ้ที่อาจารย์พระมหาสดใสเพิ่นลงนั่นครับมื้อนี้
คลิปเณรเดี่ยวนั่นบ่
แม่นครับ
อันหวานปะอันหยังก่อนเพิ่นว่าอันขึ้น
บ่ลืม
บ่ลืมบ่ไล่ลืมถิ่มบ่ควันพี่น้องเก่านั่นบ่โอ้ย
แม่นครับ
เณรเดี่ยวน่ะเพิ่นหวานปากหม้อพอล่อให้มดตายซื่อๆ ติแถลงเว้าตีจ้อนฟ้อนเสียดงูเห่าตีแหล้วเสียดไก่น้อยป้าย่างสิตื่นแมวมันจักเสือได้บ่ได้ดอกเณรเดี่ยวคืนฮอดเฮาอีหลีบ่ดอก <laughs> แต่เฮามักอยู่คำหนึ่งไดเพิ่นว่า
เพิ่นว่าจั่งใด
ฝากรักตามสายลม <laughs> ฝากรักตามสายลมมันนะโอ้ยแต่มันจะเกิดเอาคำเว้ามาได้ใส่เงือดสะอ่อนสะอ่อน <laughs> อันที่จังว่าฝากรักตามสายลมบ่ได้ว่าผมพูดไทยหมดนะว้าบ่ซั่น <laughs> มาพูดไทยแล้วทุกวันนี้พูดไทย
จักเพิ่นคิดได้จั่งใดน้อ อืม อืม ไปอยู่ ไปอยู่ไทยเว้าไทยก็เป็น
<laughs> พูดไทยนะ
อืม
ซุมื้อนี้พูดไทย
จักคิดฮอดอีหลีบ่อีหลี
นั่นแหละหวานปากหมอพ่อหล่อหมดใต้ซื้อดอกหลายเอ้ย
อาจารย์สิเชื่อเพิ่นบ่ล่ะ
<laughs> จักแล้วเพิ่นเว้ามากก็สิเชื่อไปแล้ว
เพิ่นว่า
ภาษาเดียวเนาะสิว่าแนวใด
เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อกาแฟดำน้ำผึ้งมาฝาก เพิ่นกลับมา
ได้ย้อนบ่ดอกมารอบนี้สิมันสิเป็นคนเพิ่นไปแล้วบ่ <laughs> สิเป็นคนเฮาอยู่บ่เนาะเดียวเนาะ